What we eat on the weekends เป็นคลิปที่จะพาทุกคนมาดูว่า ครอบครัวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นอย่างบ้านนากาชิม่าเนี่ย กินอะไรกันบ้างในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เช้าวันเสาร์มาม่าตื่นมาทำโอเบนโตะให้เด็กๆ เตรียมเอาไปทานตอนซ้อมบาสที่สโมสรค่ะ โอเบนโตะวันนี้ก็จะเป็นโอเบนโตะกิวคารุบิโนะเนงิชิโอดาเรเบนโตะก็คือเบนโตะข้าวหน้าเนื้อซอสต้นหอมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกของการทำโอเบนโตะนะคะ มาม่าจะย้ำทุกๆครั้งเลยว่าต้องตักข้าวขึ้นมาพักมาผึ่งไว้แบบนี้ก่อน เพื่อที่เวลาที่เราบรรจุแล้วนะคะ มันจะได้ไม่เป็นไอแล้วทำให้กับข้าวเนี่ยบูดหรือเสียง่ายค่ะ อันนี้จะทำให้เด็กๆทานนะคะ ชิ้นมันใหญ่ก็เลยเอากรรไกรมาตัดค่ะ พอย่างจนสุกแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำจิ้มเนื้อย่างญี่ปุ่น หรือว่าน้ำจิ้มยากินิกุลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันเล็กน้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คั่นเวลามาเตรียมอาหารเช้าแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาข้าวสารค่ะ เอามาวางใส่ลงไปบนข้าวสวยญี่ปุ่นนะคะ ที่บ้านนากาชิมะเนี่ยก็จะทานอาหารเช้ากันแบบสไตล์ญี่ปุ่นแบบง่ายๆเลยนะคะ ใส่ปลาข้าวสารลงไปแล้วก็ตามด้วยต้นหอมซอยค่ะ แล้วก็ราดโชยุลงไปแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาก็มาทำซอสต้นหอมกันค่ะ วันนี้มาม่าไม่มีต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ก็เลยใช้ต้นหอมต้นเล็กแบบธรรมดาค่ะ ซอยให้เป็นเล็กๆละเอียดละเอียดนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยผงซุปไก่และเกลือค่ะ ใครไม่มีผงซุปไก่ก็ใช้ผงคนอร์หรือว่าผงปรุงรสอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยเล็กน้อย ตามด้วยน้ำมันพืชและ น้ำมะนาวนิดนึงค่ะ คนๆให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นไข่ม้วนญี่ปุ่นที่มาม่าเตรียมทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เช้ามาก็เอาออกมาหั่นสะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอาเนื้อที่ผัดกับซอสยากินิกุไว้ ใส่ลงบนกล่องข้าวที่เราพักไว้แล้วนะคะ จัดไข่ม้วนใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยโคโรเกะ อันนี้เป็นแบบแช่แข็งค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสต้นหอม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สู้ๆนะครับลูก
ค่ะ
วันนี้ตัวตัดผมแล้ว เนาะ บายครับ นิวอิโตะ ครับ
ตอนนี้มื้อกลางวันนะคะกำลังจะมา ทานข้าวกัน2คนนะคะ เพราะว่าเด็กๆกำลังไปซ้อมบาสกันอยู่ค่ะ
ありがとうございます。
すいません、お待たせしました。はい、すいません。こちら奥のお肉がタン下になってます。左下にレモンございますので、お好みで作ってお召し上がりください。
ร้านนี้เป็นร้านใกล้บ้านแต่ว่ามาม่าเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะคะ เข้ามาแล้วก็ชอบบรรยากาศในร้านมากๆเลย แล้วก็อาหารที่เสิร์ฟมานะคะ เป็นเซตเนี่ยก็ดีมากๆเลย เพราะว่าเนื้อก็เป็นเนื้ออย่างดี แล้วก็ไหนจะมีสลัดเครื่องเคียงเนี่ยเสิร์ฟมาให้เต็มที่เลยนะคะ แล้วก็ข้าวก็สามารถเติมได้ไม่อั้นค่ะ
ทานข้าวเสร็จนะคะ มาแวะที่ Family Mart ค่ะ มาซื้อขนมนะคะ เดี๋ยวดูป๊าป๊าซื้อขนมมากินหลังอาหารนะคะ อันนี้นะคะมันเป็นแบบแซนด์วิชครีมฮอกไกโดมิรุกุนะคะ มันเป็นมิลครีมฮอกไกโดแซนด์วิชนะคะ เพราะว่าเขาแบบว่าซ้อนมาเป็นชั้นๆนะคะ ก็คือเป็นขนมหวานของฮอกไกโดของ Family Mart นะคะ
これ北海道。
ไหน โอ้อันนี้ก็เป็นรูปแผนที่ฮอกไกโดนะคะ
おいしい。
อร่อยไหมคะ
おいしいครับอร่อย
อะไรโอชิครับ
มื้อเย็นวันนี้นะคะมาม่าเสิร์ฟเป็นดงบุริแบบง่ายๆ เมนูปลาผัดเนยและโชยุเสิร์ฟมาพร้อมกับซุปมิโซะร้อนๆค่ะ เมนูนี้ทำง่ายหน้าตาดูดีแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ผักที่ใช้ท็อปปิ้งนะคะ เลือกแบบให้มีสีสันสวยงาม มาม่าใช้เป็นต้นหอมญี่ปุ่น แครอทแล้วก็พริกหวาน ใครจะให้มีรสชาติเผ็ดหน่อย จะใช้เป็นพริกหยวกก็ได้นะคะนำผักทุกอย่างมาหั่นให้เป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะนำผักที่ซอยไว้เอามาผัดกับเนยและโชยุก่อนค่ะปรุงรสผัดผักด้วยเนยและโชยุ พอผัดจนสุกแล้วก็เอาขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปย่างปลาในกระทะมาม่าจะมาเตรียมตักซุปมิโซะให้เด็กๆก่อนค่ะ เพื่อที่เวลาทานจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะจากนั้นก็มาย่างปลาค่ะ ใครจะใช้ปลาชนิดไหนก็ได้ตามใจชอบนะคะ พอย่างจนสุกแล้วก็ใส่เนยลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยโชยุอีกเล็กน้อยก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ก็เป็นเมนูดงบุริแบบง่ายๆนะคะ สามารถทำเสิร์ฟให้คนที่บ้านทานได้ค่ะ และมาม่ามีคลาสเรียนสอนทำดงบุริแบบง่ายๆ 10 เมนู กับคลาสเรียนเมนูปลาอีก 9 เมนูนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปสมัครเรียนกับมาม่าได้ค่ะ และตอนนี้มาม่าจัดโปรต้อนรับวันสงกรานต์ด้วยค่ะ ราคาดีแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะ สมัคร 1 คลาสกับ 3 คลาสเนี่ยราคาเดียวกันเลยนะคะ ใครสนใจเข้าไปสมัครเรียนทำอาหารญี่ปุ่นง่ายๆกับมาม่า ก็สมัครได้ที่ LINE @nakashima.home ค่ะ รับรองว่าวันหยุดยาวนี้นะคะ มีเมนูอร่อยๆไปทำให้คนที่บ้านทานแน่นอนค่ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยเหรอครับ <laughs> กินเยอะๆนะครับ
ครับผม
เหนื่อยไหมครับวันนี้ลูก
เหนื่อยครับ
เหรอครับงั้นกินเยอะๆนะครับ
ครับครับ
มื้อสายๆของวันอาทิตย์นะคะ เมื่อวานเด็กๆบ่นว่าอยากทานชาบูชาบู มาม่าก็เลยซื้อของมาเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมทำชาบูชาบูให้ทุกคนในบ้านทานกันค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมทำไก่บดในไม้ไผ่แบบนี้ หรือว่าโทริซึมิเระค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้เนื้อไก่ส่วนอกสับนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยต้นหอมซอยกับขิงฝนเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ปรุงรสด้วยโชยุ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไปเล็กน้อยนะคะ จะช่วยให้มันนุ่มแล้วก็เหนียวค่ะ คนจนเข้ากันแล้วก็เติมน้ำลงไปอีกเล็กน้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาจัดเสิร์ฟค่ะ ใส่ไม้ไผ่แบบนี้มาม่าซื้อมาใช้ประมาณ 6-7 ปีแล้วยังใช้ดีอยู่เลยค่ะ ชุบน้ำมันเช็ดลงไปเล็กน้อยมันจะได้ไม่ติดมากนะคะ แค่นี้ก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ต่อมาจะมาเตรียมเครื่องสำหรับทำน้ำจิ้มพอนสึนะคะ ใช้ต้นหอมซอยกับหัวไชเท้าฝนค่ะ ตอนนี้ก็จะเอาหัวไชเท้ามาฝนนะคะ ช่วงนี้มาม่าชอบใช้อันนี้นะคะ ซื้อมาจากไดโซะค่ะ เป็นที่ฝนที่มีถาดรองนะคะ
เมื่อกี้ทอดกระดูกอ่อนไว้นะคะ อยากจะทำกระเทียมเจียวโรยข้างบนนะคะ แต่ว่าไม่ทันแล้วหิวแล้ว แล้วก็ใช้ผงกระเทียมหมักไปแล้วนะคะ ก็เลยทานแบบนี้เลยละกันค่ะ ทอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไทยใส่ภาชนะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กระดูกอ่อนทอดนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูข้างเคียงนะคะ ก็ที่ทานในเซตชาบูชาบู อันนี้ก็จะเป็นโมจิค่ะ โมจิสำหรับชาบูชาบูนะคะ จุ่มแป๊บเดียวมันก็นิ่มแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมาโรนีจัง กึ่งกึ่งเส้นเล็ก กึ่งกึ่งวุ้นเส้นนะคะ <laughs> เขาชอบทานกันค่ะ คนญี่ปุ่น แล้วก็นี้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นซอยนะคะ ฮอทดอก แล้วก็เต้าหู้ญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวก็เอาไปทานด้วยกันนะคะ
วิธีการปรุงน้ำจิ้มปอนสึแบบที่คนญี่ปุ่นเขานิยมทำกันนะคะ ก็คือจะใส่น้ำจิ้มปอนสึลงไป แล้วก็ตามด้วยหัวไชเท้าฝน แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ กินอะไรเหรอครับ
ネギポン酢ロコอันนี้
อ๋อ กินข้าวกับน้ำจิ้มเหรอครับ
米ครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม อันนี้เป็นเครื่องดื่มรามูเนะนะคะ อีตัวอยากดื่มมาม่าซื้อมา เปิดแล้วมันจะมีลูกแก้วตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องดันลูกแก้วลงไปข้างล่างถึงจะดื่มได้นะคะ
いきます。
ไอตัว
เอาปิด อ่ะ อีตัวอยากทำเหรอครับ อีตัวทำได้ไหม เว้ย
ウェイ。ウェイ。
เว้ย
はい、いいよ。
เด็กๆขำจน ลงไปใต้โต๊ะ โอเค
และนี่ก็เป็นความสุขเล็กๆของการทานมื้อกลางวันของบ้านเราค่ะ ทำทานเองที่บ้านนะคะ ทั้งสนุกอร่อยแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ มื้อเย็นวันอาทิตย์นะคะ มาม่าก็จะทำข้าวต้มทานค่ะ เพราะว่าเมื่อกลางวันเนี่ยก็หนักกันไปแล้วนะคะ มื้อเย็นก็เบาๆแล้วกันเนาะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะปั่นหมูเด้งนะคะ เด็กๆชอบทานกันมากเลยค่ะ สูตรหมูเด้งของมาม่านะคะ ก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นสูตรสักทีค่ะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ
ปั่นแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ หมูเด้งนุ่มๆเด้งๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าป่นนะคะ ที่เขาเอาไว้ใส่ตามพวกข้าวต้มปลานะคะ อันนี้ก็เอาซื้อมาจากบางแสนนะคะ เอามาแช่ฟรีซไว้ค่ะ ยังใช้หอมได้ดีเหมือนเดิมเลยนะคะ
うん。
車に減らしたから先にすります。
いいよ。
และนี่ก็เป็นอาหารทั้งวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกมื้อที่บ้านเราทานนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมาม่าจะถ่ายมาฝากทุกคนอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วใครที่อยากตัดต่อคลิปน่ารักน่ารักได้แบบบ้านนากาชิมะนะคะ มาม่าก็เปิดคอร์สสอนตัดต่อด้วย ราคาโปรเดือน 4 นะคะ 2,444 บาท แถมฟรีคลาสเรียนทำอาหารญี่ปุ่นอีก 2 คลาสนะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ เปิดรับสมัครตลอดเดือน 4 นี้เลยนะคะ ติดต่อที่ line@nakashima.home ค่ะ